โดยเฉพาะรัฐบาล อย่ามาโหนเทศกาลเสื้อดำจงทำตามที่ได้มีการให้พันธสัญญากับประชาชนนั่นคือแก้เขมรนั่นคือแก้เศรษฐกิจปากท้อง อีสองอย่างนี้ยังแก้ไม่สำเร็จเลยมึงไปเซ็นสัญญากับประเทศกัมพูชาซะแล้วเรียบร้อย เออเดี๋ยวกลับมาก่อนมึงโดนแน่ มึงโดนประชาชนโห่ไล่แน่ มึงโดนประชาชนแน่ ประชาชนอย่างพวกกูเนี่ยแหละจะนั่งคอเอาแม่งกูจะด่าแม่งทุกคืนเลย กูจะด่าจนกว่ากูจะได้คำตอบที่ดี เออ มึงไม่ต้องให้ใครโทรมาด้วยกูจะด่าแม่ง ฮะ ทำไม ที่นี่คือแผ่นดินไทย ปู่ย่าตาทวดเป็นเจ๊กเป็นจีมาจากไหนล่ะถึงไม่นับไม่ไม่มีความสำนึกสำเนียกว่าเราจะต้องหวงแหนแผ่นดินขนาดไหนและเราจะต้องเอาแผ่นดินคืนมาก่อน ก่อนที่มึงจะเอายุทโธปกรณ์หนักถอยออกมาเนี่ยมึงต้องเอาแผ่นดินคืนมาก่อนทำไม ประเทศเขมรเนี่ยมันยกแผ่นดินที่มันยึดไปเนี่ยมาให้มึงฟรีๆหรือไงมึงถึงต้องเอายุทโธปกรณ์ออกทำไมมึงจะใช้สองแข้งสองขาของทหารเกณฑ์ลูกคุณเหรอ ไปยึดแผ่นดินที่เขมรมันยึดไปกลับคืนมาได้เนี่ยคุณจะใช้สองแข้งสองขาของลูกชายคุณหรือไง นี่คือแผ่นดินใดค่ะ ประเทศไทยประชาชนไทยเราเสียแผ่นดินมามากมายขณะเดียวกันหลักหมุดของรัชกาลที่ห้าปักให้เราเจ็ดสิบสี่หลักหมุด วันนี้หาเจอหรือยังหลักหมุดนั้นน่ะแล้วขึงตึงไปถึงหลักหมุดหรือยัง และขณะเดียวกันมูลนิธิต่างๆเนี่ย งบประมาณแผ่นดินไม่ต้องมีก็ได้แต่มูลนิธิต่างๆเนี่ยเขาระดมเงินกันเนี่ยได้กี่ร้อยล้านแล้วล่ะสองร้อยสามร้อยล้านแล้วเนี่ยเพื่อที่จะสร้างรั้ว หรืออีเรื่องรั้วเนี่ยมึงไม่สร้างหรือไงมึงไปเซ็นสัญญาสันติภาพกับมันน่ะแล้วรั้วจะไม่สร้างหรือไง ชี้แจงกับประชาชนให้ดีนะถ้ารั้วไม่สร้างเนี่ยมึงชิบหายแน่ เขาให้สร้างรั้วสร้างแบบเดียวกันกับประเทศเวียดนามสร้าง แล้วเวลามันจะได้แก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยทำไมมึงจะไม่สร้างรั้ว เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์สามารถที่จะเอาเงินมาบำเรอทางฝ่ายการเมืองได้อย่างนี้เหรอ มึงจะตั้งหลักอีกนานไหมประเทศเกาหลีเขาไม่เห็นตั้งหลักเลยประเทศเกาหลีตั้งหลักสองวันประธานาธิบดีส่ง คนเข้ามาจัดการเอาขนขนประชาชนชาวเกาหลีกลับอย่างปลอดภัย เจ็ดสิบแปดสิบคนกูไม่เห็นว่า ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ต มันจะต่อต้านตรงไหนเลย ขณะเดียวกันประเทศไทยเนี่ยมึงเนี่ยขนประชาชนไทยไปเนี่ยโดยแก๊งสแกมเมอร์เยอะแยะมากมายเป็นพันสองพันคนเนี่ย แล้วช่วยเขาออกมา ได้บ้างหรือยังทำไมไม่เอาประชาชนกลับออกมาจากตึกสแกมเมอร์เพื่ออะไร เพื่อว่าพวกคุณเนี่ย จะได้ได้เงินจากไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์มาลงการเมือง จากไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์มาลงการเมืองไอ้นี่มึงจะโผล่มาถาอะไรเนี่ยให้เจ๊มึงจะโผล่มาทำไมโอ้กูด่าอยู่เนี่ย จะโผล่มาทำไมล่ะอยากคุยด้วยทำไมตอนนี้อย่าเพิ่งคุยด้วยสิเออ ตอนนี้ยังคุยไม่ได้กำลังด่าอยู่เออเนาะ คุณเอาประเทศชาติไปติดลมแล้วแบบนี้ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณไม่รู้สี่ไม่รู้แปดทำไมคุณไม่ชะลอ ทำไมคุณจะต้องโดนนำประเทศชาติไปอยู่ภายใต้อุ้งตีน ของประธานาธิบดีอเมริกาซึ่งประเทศเขากำลังชัตดาวน์และประเทศเขากำลังตกระกำลำบาก และประเทศเขากำลังเขี่ยไอ้โดนัลด์ทรัมป์ออก ขณะเดียวกันคุณเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยประเทศสยามแต่ปรากฏว่าคุณไปอยู่ภายใต้อุ้งตีนใต้ปีก ของประเทศเขมรคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณไปอยู่ในเกมของเขมรได้ยังไง ตระกูลคุณทั้งตระกูลเนี่ย คดพ่อคดแม่คุณเสือผืนหมอนใบเนี่ยมาพึ่งไผ่มึงมาพึ่งใบบารมีบุญอยู่ในประเทศไทยอ่ะ คุณมีที่ดินที่ดอน ในประเทศไทยทำนู่นทำนี่มีเป็นที่ลานจอดเครื่องบินเครื่องบินต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดอ่ะแต่ขณะเดียวกันคุณถึงไม่สำนึกล่ะ ว่าการที่แผ่นดินไทยเราอยู่เนี่ยภายใต้ปีกเขมรเนี่ยทั้งบ้านหนองจานทั้งบ้านหนองยาแก้ว ทั้งที่อำเภอเมืองท่าเส้น ที่จังหวัดตราด ที่เราอ่ะยังไม่ได้ไปเอาคืนมาเลยและขณะเดียวกันปราสาทตาควายปราสาทตาขยาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้คืนมาเลย ถูกไหม ทั้งหมดยังไม่ได้คืนมาเลย เฮ้ยเรื่องนี้ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ และตอนนี้เมื่อเซ็นไปแล้ว ด่าด่าตามหลังไปแล้วมันได้ผลอะไรไหมก็ไม่ได้ คุณเป็นรัฐบาลที่ไม่ฟังเสียงประชาชนคุณเป็นรัฐบาลที่ดื้อกับประชาชนคุณเป็นรัฐบาลที่พอใช้อำนาจแล้วคุณก็ใช้อำนาจ คุณเป็นรัฐบาลแบบนี้ไม่ได้มันบ้าไปแล้ว คุณจะทำตัวแบบนี้ไม่ได้ แล้วคุณจะทำตัว โหนผ้าดำไม่ได้ด้วยคุณจะมาเป็นรัฐบาลโหนผ้าดำไม่ได้นะ ประเทศชาติคือประเทศชาติอธิปไตยคืออธิปไตย ผ้าดำก็คือผ้าดำเทศกาลดำก็คือเทศกาลดำคุณจะมาโหนเทศกาลดำไม่ได้นะ คุณจะเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีที่โหนเทศกาลดำไม่ได้ คุณจะมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกไม่ฟังเสียงประชาชนโหนเทศกาลดำ เอาเทศกาลดำคุ้มกะลาหัวรัฐบาลคุณไม่ได้ คุณกำลังใช้เทศกาลดำคุ้มกะลาหัวคุณ คุณกำลังจะทำให้ประชาชน ไม่พอใจต่อเทศกาลดำ คุณกำลังจะอาศัยจังหวะเทศกาลดำที่ประชาชนจะลุกขึ้นมาไล่ไม่ได้จะลุกขึ้นมาม็อบไม่ได้ ลุกขึ้นมาต่อต่อต้านไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรไม่ได้ คุณอาศัยเทศกาลดำคุ้มกะลาหัวคุณแล้วก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ชอบ ไม่ถูกต้องนะ ฉันจะบอกให้ว่ามันไม่ถูกต้องนะ ไม่ตลกแล้วคุณอนุทินมันไม่ตลก มันไม่ตลกนะ คุณไม่ตลกนะคุณทำหน้าเศร้า คุณจะมาทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จให้ประชาชนทราบไม่ได้นะคุณมาทำหน้าเศร้าเอาเทศกาลดำปก เอาเอาเทศกาลดำมาคุ้มกะลาหัวพวกรัฐบาลคุณคุณกำลังทำอะไร คุณกำลังเอาประเทศชาติไปทำอะไร คุณกำลังเอาประเทศชาติไปติดหล่มอะไรเอาประเทศชาติไปติดหล่มอะไร คุณกำลังเอาประเทศชาติไปติดลม หลังจากที่นายกรัฐมนตรีไปประเทศมาเลเซีย ไม่สนอ้ายสนอีไม่สนไม่สนอ้ายไม่สนอี ไม่สนเสียงประท้วงไม่สนเสียงคอเอาไม่สนเสียงประชาชนที่กระหึ่มกันทั้งแพลตฟอร์มว่าอย่าไปเซ็นสัญญาใดๆแต่ปรากฏนายกรัฐมนตรี ใช้วุฒิภาวะของตนเองเป็นส่วนตัว ตัดสินใจไปเซ็นสัญญาเห่อหรือไง เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกในชีวิตก่อนจะแก่นี่เห่อหรือไง เห่อที่ไม่ได้เจอโดนัลด์ทรัมป์เห่อที่ไม่ได้ อยู่ร่วมบุญกับประเทศอเมริกาที่กำลังจะเจ๊งหรือไงเห่อหรือยังไง เห่อหรือยังไงที่ไปเซ็นสัญญากับเขาเนี่ยเห่อหรือยังไง แล้วการเป็นเซ็นเสร็จเนี่ยปรากฏยังไงได้แผ่นดินคืนมาแล้วหรือยังแล้วประเทศการเซ็นสัญญาครั้งนี้เขมรมันตกลงที่จะเอาแผ่นดินคืนมาให้ไหมก็ไม่ การเซ็นสัญญาครั้งนี้เราได้บ้านหนองจานกลับคืนมาไหมก็ไม่ได้บ้านหนองยาแก้วกลับคืนมาไหมก็ไม่ ได้ท่าเส้นอำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่มันสร้างคาสิโนค่อมอยู่ตรงนั้นได้คืนมาไหมก็ไม่แผ่นดินยังไม่ได้คืนมาเซ็นสัญญาอะไร ได้ปราสาทตาควายที่เสียไปแล้วแล้วก็ทหารเขมรก็ผลัดเวรกันนอนอยู่ตรงนั้นเฝ้าอยู่ตรงนั้นได้คืนมาแล้วหรือยังก็ไม่ ปราสาทขยา มันกำลัง มันสร้างรั้วขึ้นมาแล้วสร้างสะพานขึ้นมาแล้วเราได้ตุลีบุยสะพานมาแล้วหรือยังก็ไม่ ก็ไม่แล้วประชาชนที่เสียชีวิตไปสามสิบคุณไม่แคร์มั่งหรือไงทหารที่เสียไปสิบหกศพไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหมแล้วขาทหารที่ขาดไปในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาระหว่างสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาคำถามก็คือไม่ใช่ขาลูกคุณใช่ไหม ขาทหารที่ขาดไม่ใช่ขาลูกคุณใช่ไหม คุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ฉันบอกได้เลยว่าคุณทำไม่ถูกต้อง เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องฉันจะบอกพวกเลยฉันจะบอกเลย